เอาเลยครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็จะพาทุกคนมารับไอเทมฟรีกันอีกเช่นเคยนะครับผมมีมาทั้งหมดถึง 3 ชิ้นด้วยกันนะครับคุณผู้ชมฮะลิงก์อยู่ใต้ description นะครับผมคุณผู้ชมก็สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปและก็กดรับไอเทมฟรีได้เลยนะครับผมสำหรับชิ้นแรกนะครับผมเป็นเสื้อเบสบอลสีขาวตัดกับสีแดงสวยสีสันสดใสน่ารักกรุบกริบฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งกันเลยทีเดียวคุณผู้ชมก็กดรับมาครับผมสำหรับชิ้นที่2นะครับเป็นกางเกงวอร์มอีกแล้วนะครับผมสีเทานะครับลาย Roblox เฮ้ยเท่ว่ะมีขายจริงๆไหมเนี่ยจะไปหาซื้อมาใส่นะครับเท่จริงผมชอบผมเป็นคนชอบใส่เกงวอร์มอยู่เลยฮะสำหรับชิ้นที่3นะครับ texture อุ้ยนี่เป็นกางเกงหนังนะครับผมสีขาวคุณผู้ชมฮะสวยครับผมตัวนี้ใส่แล้วเหมือนแบบไปแข่งรถยังไงไม่รู้นะฮะวิถี biker อะไรประมาณนั้นนะครับผมเอาละครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มาสั้นๆง่ายๆแต่ได้ใจความนะครับคุณผู้ชมฮะช่วงนี้ทาง Roblox เขาจะแจกพวกเสื้อผ้าทีดีเยอะหน่อยนะครับมีมาให้เรารับทุกสัปดาห์เลยนะครับผมสัปดาห์ละ3ตัวบ้างสัปดาห์ละ 5-6 ตัวบ้างก็ว่ากันไปนะครับผมนะแต่ทางอีเวนต์ Roblox เนี่ยยังไม่ค่อยมีมาครับผมเราก็คงต้องรอกันต่อไปนะครับอยากให้มีอีเวนต์ใหม่มาเร็วๆนี้จังเลยนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ครับขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊าย